ปัญญาชีวีชีวิตมาหุเสถัง คนที่อยู่ด้วยปัญญาย่อมมีชีวิตที่ประเสริฐ
ความเดิมตอนที่แล้ว มโหสถกุมารได้มีดำริสร้างศาลาอเนกประสงค์ หรือศาลาปันสุข และเป็นผู้แนะนำการสร้างด้วยตนเองจนศาลาสำเร็จลงด้วยดี และสามารถใช้ประโยชน์ได้มากมาย ซึ่งตอนที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นตอนที่พระราชา สั่งให้อำมาตย์ไปสืบเสาะหาบัณฑิตที่อาจารย์ เสนกะได้ทำนายไว้ เรามาติดตามกันว่ามโหสถจะได้เข้าเฝ้าพระราชาแบบสบายๆหรือไม่
เมื่อมโหสถมีอายุได้7 ปี แม้อายุยังน้อย แต่มีชื่อเสียงยิ่งนัก แม้จะไม่เป็นที่รู้จักในราชสำนัก แต่ก็เลื่องลือไปทั่วในหมู่ประชาชนทั่วไป พระเจ้าวิเทหราชทรงระลึกถึงคำพยากรณ์ของอาจารย์ เสนกะว่าในอนาคตพระองค์จะได้บัณฑิตน้อยมาทำงานในราชสำนัก จึงมีรับสั่งให้อำมาตย์4 คนไปช่วยกันสืบเสาะหาเด็กที่มีแววฉลาดเกินเด็กทั่วไปแล้วให้มารายงานให้ทราบ อำมาตย์คนหนึ่งไปสืบเสาะหาทางทิศเหนือไม่พบเด็กฉลาดเกินเด็กคนอื่น อำมาตย์คนหนึ่งไปสืบเสาะหาทางทิศใต้ไม่พบเด็กฉลาดพอที่จะเชื่อได้ว่าฉลาดจริง อำมาตย์คนหนึ่งไปสืบเสาะหาทางทิศตะวันตกก็ไม่พบเด็กที่ฉลาดเกินเด็ก แต่อำมาตย์อีกคนหนึ่งได้ไปสืบเสาะหาทางทิศตะวันออก แรกๆก็ยังไม่พบใคร แต่ระหว่างทางเขาได้แวะนั่งพักที่ศาลาปันสุขของมโหสถระหว่างที่นั่งผ่อนกายหย่อนใจอยู่นั้น เขาได้สังเกตเห็นว่าศาลามีความสวยงามวิจิตรบรรจงยิ่งนัก ก็คิดว่าผู้ที่จะทำการสร้างได้ถึงขนาดนี้จะต้องเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นแน่แท้ คนทั่วๆไปไหนเลยจะทำได้ จึงทำการสืบเสาะจนได้รู้จากปากของชาวบ้านว่า นี่เป็นศาลาที่สร้างขึ้นโดยมโหสถบัณฑิตน้อย ลูกชายของเศรษฐีสิริวัฒกะชาวปาจีนยวมัชคามอำมาตย์ซักถามต่อไปก็ทราบว่าบัณฑิตน้อยมโหสถเป็นเด็กมีอายุแค่7 ขวบเท่านั้น แต่เก่งเกินตัวเกินเด็กทั้งหลาย เกินผู้ใหญ่ทั่วๆไป เมื่ออำมาตย์ลองทบทวนนับวันที่พระเจ้าวิเทหราชทรงสุบินจนถึงวันนี้ ก็ได้เวลา7 ปีพอดีก็เกิดความมั่นใจว่าบัณฑิตน้อยตามคำพยากรณ์ของอาจารย์ เสนกะก็คือเด็กมโหสถคนนี้นั่นเอง จึงให้เสนากลับไปทูลพระราชาพร้อมทั้งกราบทูลถามด้วยว่าควรจะนำบัณฑิตน้อยมาเข้าเฝ้าได้แล้วหรือยัง ส่วนอำมาตย์ก็ยังคงคอยสังเกตดูมโหสถกุมารต่อไป พระเจ้าวิเทหราชทรงดีพระทัยมาก รับสั่งให้อาจารย์เสนกะเข้าเฝ้าพร้อมกับตรัสถามว่า อาจารย์มีความเห็นอย่างไรถ้าจะรับบัณฑิตน้อยเข้ามาทำงานอยู่ในวัง เพราะได้ทราบข่าวมาว่าเด็กคนนี้มีสติปัญญาสูงส่งมาก ถึงขนาดสามารถดำเนินการสร้างศาลาได้อย่างสวยสด งดงามมาก เด็ก7 ขวบทำได้ถึงขนาดนี้ควรจะนับว่าเขาเป็นปราชญ์ได้หรือยัง อาจารย์เสนกะคิดในใจว่าถ้ารับเอาบัณฑิตน้อยเข้ามาอยู่ในราชสำนักพวกตนทั้งสี่จะกลายเป็นหมาหัวเน่าทันทีจึงทูลว่าคนเรายังไม่อาจจะเรียกว่าเป็นบัณฑิตได้เพียงด้วยมีผลงานสร้างศาลาเป็นที่ประสบผลสำเร็จ หาไม่แล้วทั่วทั้งเมืองก็จะมีบัณฑิตเต็มไปหมดจึงยังไม่สมควรรับเข้ามาอยู่ในราชสำนัก พระเจ้าวิเทหราชทรงเห็นด้วย แล้วตรัสให้ไปบอกอำมาตย์ให้รออยู่ที่นั่นก่อนยังไม่ต้องนำบัณฑิตน้อยมาเข้าเฝ้าขอให้สังเกตดูพฤติกรรมของบัณฑิตน้อยต่อไป วันหนึ่งขณะที่มโหสถกุมารเล่นอยู่กับเพื่อนที่สนามมีเหยี่ยวตัวหนึ่งโฉบเอาชิ้นเนื้อจากเขียงฆ่าสัตว์บินมาทางอากาศ พวกเด็กๆทั้งหลายเห็นเหยี่ยวคาบเนื้อบินมาก็วิ่งตามไปคิดจะให้เหยี่ยวทิ้งชิ้นเนื้อนั้นพวกเด็กๆวิ่งตามเหยี่ยวไปไม่ดูตาม้าตาเรือก็ชนกันบ้างสะดุดก้อนหินก้อนดินตอไม้ล้มลงไปบ้างจึงตามไม่ทันเหยี่ยว แม้จะฟกช้ำดำเขียวแต่ก็ได้รับความสนุกสนานบันเทิงใจกันพอสมควร ขณะนั้นมโหสถบอกกับเพื่อนๆว่าจะทำให้เหยี่ยวทิ้งเนื้อลงมาให้ได้เพื่อนๆกล่าวรับพร้อมกันว่าเอาเลยมโหสถแสดงฝีมือให้พวกเราดูหน่อยมโหสถออกแรงวิ่งตามเหยี่ยวไปโดยเร็ววิ่งไปก็สังเกตเงาเหยี่ยวไป ไม่แหงนขึ้นไปมองเหยี่ยวทำให้ไม่สะดุดสิ่งกีดขวางในขณะที่วิ่งพอวิ่งไปเหยียบเงาของเหยี่ยวได้ก็รู้ว่าอยู่ใกล้ตัวเหยี่ยวแล้วก็ทำการตบมือพร้อมกับส่งเสียงดังลั่นเหยี่ยวตกใจปล่อยชิ้นเนื้อลงมา มโหสถกุมารมองเห็นชิ้นเนื้อร่วงลงมาแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปรับไว้ก่อนที่ชิ้นเนื้อจะตกถึงพื้นวันนั้นมีผู้เห็นเหตุการณ์จำนวนมากทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างส่งเสียงโห่ร้องตบมือแสดงความชื่นชมกันทั่วทั้งสนาม อำมาตย์เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดก็รู้สึกอัศจรรย์ในปัญญาของมโหสถยิ่งนัก แล้วก็สั่งเสนาให้นำความไปทูลกับพระราชาและสอบถามว่าจะให้นำตัวเข้าเฝ้าได้หรือยัง เสนาก็ได้นำเรื่องไปทูลต่อพระเจ้าวิเทหราชแล้วพระเจ้าวิเทหราชก็ตรัสถามกับอาจารย์เสนกะว่าแค่นี้เพียงพอที่จะให้มโหสถเข้ามาทำงานในพระราชวังหรือไม่ แต่อาจารย์เสนกะก็ทูลว่าการแย่งเนื้อจากเหยี่ยวได้ยังไม่ถือว่าเป็นปราชญ์
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กว่าที่มโหสถกุมารจะได้เข้าไปทำงานในพระราชวัง จะต้องผ่านความอิจฉาตาร้อนของอาจารย์ เสนกะไปให้ได้ แต่มโหสถกุมารก็ไม่รู้ว่าท่านอำมาตย์ยังคงเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของมโหสถกุมาร ที่หมู่บ้านปาจีนยวะมัชคาม มโหสถยังคงเล่นสนุกกับเพื่อนๆและแก้ไขปัญหาต่างๆของชาวบ้าน ใน EP หน้ามาดูกันว่ามโหสถกุมารจะใช้ความเฉลียวฉลาดในการไขปัญหาอะไรบ้าง รับรองมีแต่เรื่องสนุกๆได้ข้อคิดดีๆ ขอให้เป็นกำลังใจให้มโหสถกุมารด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ